การวัดและประเมินผลการปฏิบัติงาน เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรกับชุมชน เพื่อวัดผลที่เกิดขึ้น และนำข้อมูลจากการวัดผลการปฏิบัติงาน ไปใช้ในการตัดสินใจ และปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การวัดผลการปฏิบัติงาน มีจุดมุ่งหมายในการติดตามการดำเนินงาน เพื่อดูความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานตามแผน สนับสนุนให้การดำเนินงานราบรื่นตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ รวมทั้งเป็นการประเมินผลการดำเนินงาน เมื่อมีการดำเนินงานมาได้ระยะหนึ่ง หรือเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว เพื่อวิเคราะห์กระบวนการทำงาน และวัดผลสำเร็จของการดำเนินงานอย่างมีระบบ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างผู้ปฏิบัติงาน เกษตรกรเป้าหมาย ผู้บริหาร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยการประเมินผลการปฏิบัติงาน มีความสำคัญต่อเจ้าหน้าที่ ผู้บังคับบัญชา และองค์กร ดังนี้ 1. ความสำคัญต่อเจ้าหน้าที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทราบถึงผลการปฏิบัติงานของตนว่ามีประสิทธิภาพ และมีจุดบกพร่องที่ควรจะปรับปรุงอย่างไร 2. ความสำคัญต่อผู้บังคับบัญชา ผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่ละคนย่อมส่งผลต่อการปฏิบัติงานโดยส่วนรวมที่อยู่ในความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา การประเมินผลปฏิบัติงานจะทำให้รู้ว่าเจ้าหน้าที่มีคุณค่าต่องานหรือต่อองค์กรเพียงใด และควรส่งเสริมหรือปรับปรุงปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างไร ซึ่งหากไม่มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน ก็ไม่สามารถจะพิจารณาในเรื่องเหล่านี้ได้ 3. ความสำคัญต่อองค์กร การประเมินผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ จะทำให้รู้ว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากองค์กรอยู่ในระดับใด มีจุดเด่นหรือจุดด้อยอย่างไร เพื่อองค์กรจะได้หาทางปรับปรุง หรือจัดสรรเจ้าหน้าที่ให้เหมาะสมกับความสามารถ ซึ่งจะทำให้การดำเนินงานขององค์กรมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เนื่องจากการประเมินผลการปฏิบัติงานมีความสำคัญ และมีประโยชน์ต่อการบริหารงาน การวางระบบการประเมินผลการปฏิบัติงาน จึงมีความสำคัญ และจำเป็นต้องดำเนินการอย่างรอบคอบ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา จากการนำระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานมาใช้ เช่น การต่อต้านจากผู้บังคับบัญชาที่ทำหน้าที่ประเมิน การไม่ยอมรับของเจ้าหน้าที่ผู้รับการประเมิน หรือการไม่สามารถสรุปผลการประเมินได้ หลังจากที่ทำการประเมินแล้ว การวัดผลการปฏิบัติงานเป็นกระบวนการที่จะช่วยให้บุคคลและองค์กรสามารถประเมินความสำเร็จในการดำเนินงาน พร้อมทั้งหาแนวทางปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น หลักการสำคัญที่ช่วยให้การวัดผลมีประสิทธิภาพได้แก่ 1. การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ไม่สามารถดำเนินการให้สำเร็จได้เพียงลำพัง ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่าย เช่น กลุ่มเป้าหมายโครงการ ผู้นำชุมชน ผู้ปฏิบัติงาน ผู้บริหารโครงการ องค์กรอื่น ๆ การติดตามและประเมินผล จึงต้องดำเนินการในรูปแบบของการมีส่วนร่วม ตั้งแต่ขั้นตอนการคิด ตัดสินใจ วางแผน ดำเนินการ ประเมินผล และรับผลประโยชน์ร่วมกัน 2. การเรียนรู้ร่วมกัน การติดตามและประเมินผลเป็นโอกาสในการเรียนรู้ร่วมกัน จากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือวิเคราะห์จุดแข็ง และจุดที่ต้องปรับปรุง เพื่อพัฒนาการทำงาน และพัฒนาคนอย่างต่อเนื่อง โดยผู้บริหารโครงการ ผู้ปฏิบัติ กลุ่มบุคคลเป้าหมาย และผู้เกี่ยวข้อง ควรตระหนักว่า การติดตามและประเมินผลเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารงาน ต้องบรรจุไว้ในแผนการดำเนินงาน และไม่ใช่งานนอกแผนการบริหารหรืองานจร